สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่กับนุ่นอีกแล้วนะคะ ที่ช่องนุ่นนี่ ซี ดับเบิลยู นั่นเองนะคะ นุ่นจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการขอ ยู ที Visa ว่าจะมีระยะเวลาเท่าไหร่ เตรียมตัวก่อนไปสัมภาษณ์อย่างไร แล้วก็สัมภาษณ์วีซ่าเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเล่ากันเลยค่ะวีซ่าที่นุ่นยื่นขอไปนะคะ ก็คือ ยู ที Visa นะคะ หรือว่าเป็นวีซ่าผู้อยู่อาศัยนั่นเองนะคะเวลา สอง ปีค่ะ ระยะเวลา สอง ปีก่อน และสามารถที่จะต่อวีซ่าได้ที่นี่นะคะ ที่จะได้ต่อไปเป็น สาม ปี แล้วก็ถ้าอยู่ครบที่นี่ สาม ปีจะเป็นขอ citizen ของสวีเดนได้อีกทีค่ะสำหรับระยะเวลาในการขอนะคะ ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนได้ สอง เดือนก็ตัดสิน บางคน สาม เดือนตัดสิน หก เดือนเป็นปีหรือว่า สอง ปีเลยนะคะ แต่สำหรับของนุ่นเนี่ยก็รออยู่ประมาณ สิบ เดือนด้วยกันค่ะ ก็ผ่านแล้วนะคะ ตั้งแต่ยื่นไปจนถึงไปสัมภาษณ์แล้วก็ระยะเวลาตัดสินค่ะสำหรับช่วงเวลาของนุ่นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์ไว้ให้ข้างล่างของคลิปวิดีโอนี้นะคะ การยื่นวีซ่านะคะก็จะมี สอง แบบก็คือการยื่นออนไลน์ แล้วก็การยื่นด้วยตัวเองที่สถานทูตสวีเดนที่ไทยสำหรับในเคสของนุ่นเนี่ยนุ่นยื่นออนไลน์ที่สวีเดน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎปกติแล้วก็ต้องยื่นที่สถานทูตสวีเดนที่ไทยหรือว่าต้องยื่นออนไลน์ แต่ตัวเราต้องไม่อยู่ในประเทศสวีเดน แต่ในกฎของนุ่นเนี่ยมีข้อยกเว้นก็คือนุ่นมาในวีซ่าออแพร์ซึ่งเป็นวีซ่าผู้อยู่อาศัยหรือว่าวีซ่าทำงานนั่นเองค่ะหนึ่งปีนุ่นก็เลยสามารถที่จะยื่นวีซ่าที่นี่ได้ค่ะ และข้อแม้ของนุ่นก็คือนุ่นบอกเขาไปว่าเดี๋ยวนุ่นจะกลับไปสัมภาษณ์ที่ไทยค่ะค่ะมาถึงวันนัดสัมภาษณ์เลยนะคะสำหรับเคสของนุ่นเนี่ยวันนัดสัมภาษณ์เนี่ยนุ่นได้วันที่ สิบ เดือนธันวาปี สองพันยี่สิบ นะคะ นุ่นมีนัดเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งค่ะ แต่นุ่นขอแนะนำให้เพื่อนๆไปก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็เจ้าหน้าที่จะมีการเช็คเอกสารของเรานิดหน่อยค่ะว่าครบหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เขียนใบมอบอำนาจให้กับแฟนนะคะ เขาก็จะให้ใบเนี้ยมาให้เราเขียนเซ็นว่ามอบอำนาจให้แฟนด้วยในการที่ถ้าเกิดว่าเคสเราผ่านหรือว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเนี่ยเขาก็สามารถติดต่อแฟนเราได้ค่ะค่ะ ในวันสัมภาษณ์นะคะ เอกสารที่จะนำไปนะคะ เขาจะบอกในอีเมลเลยค่ะ ของนุ่นเนี่ยก็จะมีพาสปอร์ตมีใบทะเบียนสมรส แล้วก็ใบแสดงสถานะ เนื่องจากนุ่นนะคะ แต่งงานที่สวีเดนค่ะ แล้วก็ได้ใบทะเบียนสมรสจากที่สวีเดน ก็จะต้องนำใบนี้นะคะ ไปเปลี่ยนแปลงสถานะที่ไทยค่ะ แล้วก็นำเอกสารนั้นไปยื่นให้เขาในวันที่สัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่าเขาจะอัปเดตเอกสารของเราเองค่ะสำหรับเคสของนุ่นนะคะ เก้าโมงครึ่งนะคะนุ่นได้เรียกสัมภาษณ์ประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า ค่ะ สัมภาษณ์อยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นุ่นได้สัมภาษณ์ห้องที่สามเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิง ผมยาวๆ สวยๆเลยค่ะ ผอมๆ แล้วก็ท่านค่อนข้างใจดีนะคะ ไม่ได้กดดันอะไรมาก สัมภาษณ์เรื่อยๆ แต่ค่อนข้างละเอียดและเจาะทุกๆรายละเอียด มีสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วยสำหรับคำถามนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะคำถามทุกคำถามที่เจ้าหน้าที่ถามเนี่ยจะมาจากเอกสารที่เรายื่นไปตอนที่ยื่นขอ ยู ที Visa ค่ะ มันจะมีคำถามเยอะมากเลยนะคะ ตอนที่เรากรอกเอกสารเนี่ยแล้วก็ให้เรา list ออกมาเลยค่ะว่าใน เอกสารที่เราเคยยื่นไปนะคะ มีคำถามอะไรบ้าง เราตอบว่าอะไรบ้างให้เราเอาออกมา train เลยค่ะ ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ อ่านให้ละเอียดหรือว่าถามตอบกับคุณแฟนก็ได้หรือว่าถามตอบกับเพื่อนก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการมั่นใจแล้วก็จำได้ ตอนนุ่นฝึกเนี่ยนุ่นฝึกอยู่ สาม ครั้งค่ะ สามสี่ รอบ แล้วก็พวกชื่ออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขียนยากเราก็เขียนใส่กระดาษเลยค่ะ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ บางทีก็จำไม่ได้ก็เขียนเขียนลงกระดาษซ้ำๆจนกว่าจะจำได้เลยค่ะ ในหลายกรณีเนี่ยเขาให้สะกดชื่อเลยนะคะ <laughs> ซึ่งถ้าเราจำไม่ได้นี่ก็แบบเออยังไงอยู่เนาะแต่สิ่งที่ต้องจำได้ก็คือชื่อแฟนวันเกิดแฟนที่อยู่แฟนบ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ มาเข้าคำถามกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกเนี่ยเขาก็จะถามเกี่ยวกับตัวเราก่อนค่ะ เขาจะถามว่านุ่นชื่ออะไร มีพ่อแม่ชื่ออะไรทำงานอะไร มีพี่ชายไหมพี่ชายแต่งงานหรือยัง มีลูกหรือเปล่า ส่วนตัวเราเนี่ยทำงานอะไรที่อยู่อาศัยด้วยการศึกษาอะไรนิดหน่อย คือเขาไม่ค่อยที่จะโฟกัสที่ตัวของเรามาก ส่วนมากเขาจะไปโฟกัสตรงจุดของแฟนด้วยนะคะ รายละเอียดของแฟนเนี่ยเราจะต้องรู้ทุก detail ค่ะ ถ้าเขาถามเราต้องตอบได้ค่ะ แฟนชื่ออะไรทำงานที่ไหน ให้สะกดชื่อแฟน ชื่อกลาง ชื่อนามสกุล เกิดวันที่เท่าไหร่ ปีอะไร อายุเท่าไหร่ เดือนอะไร เรื่องทำงานที่ไหนเนี่ยให้สะกดชื่อบริษัทด้วยนะคะ ตำแหน่งอะไร ทำงานมากี่ปีแล้ว เงินเดือนเท่าไหร่ แฟนมีพี่น้องกี่คน พ่อแม่ยังอยู่ด้วยกันไหม หรือว่าแยกกันอยู่แล้ว พี่น้องชื่ออะไรบ้าง อยู่เมืองอะไร พี่น้องแฟนอายุเท่าไหร่ ที่อยู่อาศัยของแฟนด้วยนะคะว่าแฟนอยู่ที่ไหน ทะเบียนบ้านอะไร ถ้าเป็นห้องเช่า เป็นห้องเช่าแบบไหน มีกี่ห้องนอน มีกี่ห้องครัว ห้องน้ำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ขนาดอพาร์ตเมนต์ขนาดเท่าไหร่ ขนาดบ้านขนาดเท่าไหร่นะคะ แฟนอยู่บ้านคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นอยู่ด้วย เนื่องจากนุ่นเนี่ยไปในวีซ่าออแพร์ก่อนนะคะเขาก็จะถามไปถึงวีซ่าเก่าของนุ่นด้วยว่าไปอยู่วีซ่าออแพร์กี่เดือนทำจนจบโครงการไหมนุ่นบอกเขาเลยว่านุ่นนะทำไม่ได้จบโครงการเพราะว่ามันมี pandemic ของโควิดเข้ามานุ่นก็เลยต้องหยุดทำงานค่ะ ถ้าพอหยุดทำงานเนี่ยอยู่ยังไงอยู่กับแฟนหรือเปล่า ตอนแรกนุ่นก็แอบกังวลนะเรื่องที่แบบว่าไม่ได้อยู่จนจบโครงการแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าหลังจากนุ่นเนี่ยหยุดจากโครงการออแพร์นะคะนุ่นก็ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นวีซ่าของนุ่นเนี่ยกำหนดให้ทำแค่เลี้ยงเด็กเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยบอกเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาระหว่างเรื่องความรักของเราสองคนค่ะ ว่าเราเนี่ยเริ่มคุยกันยังไง เจอกันได้ยังไง เจอกันวันแรกเมื่อไหร่ครั้งที่สองเมื่อไหร่ครั้งที่สามเมื่อไหร่เจอกันไปทำอะไรบ้างยังไงอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เวลาอะไรเออเราก็บอกไปแล้วก็แต่ของนุ่นเนี่ยเจอกันบ่อยมากเราก็จะบอกว่าจุดที่สำคัญว่าเมื่อไหร่ตรงนี้นะคะรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันจะอิงมาจากเอกสารที่เราเคยกรอกไปแล้วค่ะ ต้องบอกให้ตรงกันนะคะ ในจุดของนุ่นนะคะ นุ่นแต่งงานที่นุ่นเขาก็จะถามเลยว่าเขาขอแต่งงานเมื่อไหร่ไปจดทะเบียนเมื่อไหร่เริ่มอยู่กับแฟนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ตรงเลขที่วันนี้ต้องเป๊ะๆนะคะเพราะเขาจะเช็คหมดเลย สำหรับกิจกรรมของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ค่อยได้ถามว่านุ่นเจอใครบ้าง เพราะว่าตอนที่นุ่นส่งเอกสารไปเนี่ยนุ่นทำรูปที่เป็นครอบครัวไว้เยอะมาก เวลาไปเจอครอบครัวเขานุ่นก็จะมีรูปนะคะ เขาก็จะเห็นตามรูปเลยแล้วนุ่นก็ได้อธิบายรายละเอียดแล้วว่า วันนี้มีคริสต์มาสด้วยกันเจอกันส่วนมากจะเป็นรูปกลุ่มนะคะ หรือว่าเวลาเจอเพื่อนเขาเนี่ยนุ่นก็จะถ่ายรูปกันเยอะๆอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นถ่ายรูปกับผู้คนอื่นด้วย ไม่ใช่แค่เราสองคนนี้ค่ะเขาก็จะเห็นตามไทม์ไลน์อยู่แล้ว เขาก็ถามว่าหลังจากกลับมาไทยเนี่ยติดต่อกันยังไง ก็บอกเหตุการณ์เขาไปให้หมดเลยว่าเรายังติดต่อกันอยู่นะ เมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่วันหนึ่งกี่ครั้ง เขาก็จะถามว่าคุยกับแฟนเป็นภาษาอะไรสื่อสารกันยังไงนะคะนุ่นก็บอกว่าภาษาอังกฤษค่ะ พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอเค งั้นช่วยแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยค่ะอ๋อนุ่นโดนถามว่าเมื่อเช้ามาสถานทูตยังไง พี่เขาก็ถามว่า how did you come here in the morning แล้วนุ่นก็บอกว่า motorbike <laughs> แต่ว่าคำถามแรกเขาให้ introduce ใช่ไหมคะ ก็แบบ can can you please introduce yourself นุ่นก็บอกไปค่ะอ่างูงูปลาปลาก็ได้นะคะ เหมือนที่เราสื่อสารกับแฟนเลย เราไม่ต้องไปกังวลมากค่ะ เราพูดคุยยังไงเราก็บอกไปอย่างนั้นค่ะ เพราะเขาอยากจะรู้ว่าเราคุยกับแฟนได้จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีคำถามมาก มีประมาณสองคำถาม สุดท้ายนะคะ พี่เขาก็ถามว่าหนูคาดหวังให้วีซ่าตัดสินเมื่อไหร่ค่ะ นุ่นก็บอกว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าอยากกลับสวีเดนแล้ว เพราะว่าแฟนอยู่บ้านคนเดียว แฟนก็เหงาอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ระหว่างสัมภาษณ์แล้วก็ระหว่างที่เราเล่าเรื่องของเรานะคะ พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะพิมพ์ข้อมูลให้เราใส่ไปในคอมพิวเตอร์ตลอดเลยค่ะ เราก็เล่าไปเรื่อยๆ แต่ค่ะเขามีจุดไหนที่เขาสงสัยเขาก็จะถามเราค่ะ แล้วเราก็ตอบ ตอนเล่าก็เล่าช้าๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกนุ่นเล่าเร็วมาก แล้วพี่ก็บอกว่าใจเย็นๆ เอาละค่ะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ ระยะเวลาก็ สิบ เดือนนิดๆในการขอวีซ่าตั้งแต่เดือนกุมภาจนมาสัมภาษณ์เดือน สิบสอง นุ่นก็รอวีซ่าที่จะส่งเป็น card นะคะ มาที่บ้านเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ พอได้ card ปุ๊บเขาก็ส่งอีเมลว่าโอเคไปรับ card ได้เลยนะคะ ที่สถานทูตนุ่นก็ไปรับ card แล้วก็จองตั๋วแล้วก็บินมาสวีเดนเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังจะไปสัมภาษณ์ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีค่ะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกร็งนะคะ ให้ทวนพวกคำถามที่ถามกับแฟนไว้เนี่ยที่เราเคยกรอกไปนะคะ ทวนอ่านให้ชัดเจนตรงไหนที่เป็นวันที่อะไรเงี้ยให้เราทวนให้ดีแล้วก็จำให้ได้ก็จะโอเคค่ะ บอกไปตามความจริงทุกอย่างทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับ ยู ที ที่กำลังจะมาถึงค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรืออะไรนะคะ ก็สามารถลงคำถามไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่นจะมาเพิ่มรายละเอียดให้อีกในคลิปถัดๆไป ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของนุ่นให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้นุ่นทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย